สวัสดีวันนี้เราจะมารีวิวบ้าน Lps กับตลาด Lps กันก็ไปดูกันเลย นี่ก็จะเป็นตลาด Lps ก็เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน โอเค ก็จะเป็นโต๊ะว่างเปล่าทั้ง3โต๊ะเลย เพราะว่าของเล่นพวกนี้มันอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวก็ค่อยไปดูเนาะ นี่ก็จะเป็น เวทีของ Apple Jack ใช่แล้ว เป็นแท็บเล็ตนั่นเอง ลายสวยอะ่ะ ซึ่งเราชอบลายมันมากเลย มันดูสิ เนี่ย ก็แล้ว ก็นี่ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อาจจะพี่เข้าไปหนองเนาะ โอเคก็ไปเลย ส่วนบนนี้เราไม่ต้องเปิดแฟลชเลย ตรงนี้ก็มีนี่ แหละ ตะหลิวหม้อเอ้ยไม่ใช่หม้อ มี ตะหลิวมีดแล้วก็อะไรไม่รู้อะกระบวยอะกระบวย มีโทรทัศน์ซึ่งมันเป็นตัวต่อแล้วก็มี นี่ โซฟา แล้วก็มี คอม มีโต๊ะทำการบ้านนี้มาไงอะ ต้อนรับน้องใหม่ โอเคหลังจากที่เราต้อนรับน้องใหม่กันเสร็จเรามารีวิวกันต่อ นี่ก็คือสมุดกล่องสมุด แล้วก็มีเครื่องครัวทำอาหาร นี่ก็คือตู้เย็นสิ่งที่เราชอบมากที่สุด
เฮ้ยยุงทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ
เดี๋ยวค่อยไว้ปิดท้าย นี่ก็เป็นที่นอนของเดนิส ไม่สิแซน ซึ่งเรามีซอสมะเขือเทศอยู่ ในตู้เย็น ใช่พี่เขา บ้าซอสมะเขือเทศพาไปละฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าบอกเล่นกับใคร ทุกคนเขาก็รู้กันหมดแล้วนะแสน เอาล่ะนี่เรียกว่าหมาที่เราอุ่นที่สุดในโลก เราตั้งชื่อมันว่าไออุ่น ดูปากพาไปแล้วนะครับไออุ่น โอเคใช่ไหมเธอ
สมัยก่อนมันสู้
นี่คือ
มีดครัวสมัยนี้ไม่ได้
เออเขาใส่แค่คม
นาฬิกาที่หรูที่สุด
โอ้โหแม่งฟันขาดเลยอะ
อืม
โอเคก็อย่าวิ่งกับมันเลย อันนี้คือ
รบกันไม่หยุดนะ เมื่อก่อนก็ พม่านะใกล้ๆ พม่าเขมร
เตียงนอนแหละเตียงนอนฉันเอง
เข้าใจนะเว้ย
มีเลือดด้วย ไม่
แล้วพอพม่าเขมรหมด
คาบซอสมะเขือเทศพี่ฉันนี่แหละ
ทีนี้ก็ญี่ปุ่นมานะพวกอังกฤษพวก
เข้ามาทีละพรเป็นรัชกาลนะเว้ย
มีโทรศัพท์ แล้วก็
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามที่ยังไม่มี
มี น้ำให้กิน
ก่อนสงครามโลกก็มีพม่านี่แหละ
ตื่นมาก็กินน้ำเลยปวดฉี่
ยกทัพมาเดินป่ามาตี ตามเมือง
มีอีฟูกที่นอนน้องของ
รบกันไม่หยุดไม่หย่อนนะ
มีอีฟูกที่นอนน้องของฟิก แล้วก็ ที่นอนเตียง
รบกันเพื่อว่าจะเอาที่จะเอา
มีที่ใส่ของเล่นน้องของฟิก แล้วก็มีเก้าอี้ แล้วก็มีไดร์เป่าผมมีหวีเสนียดมี
ญี่ปุ่นกับกัมพูชา
หวีหวีผม แล้วก็ปิดท้ายด้วย
ญี่ปุ่นไม่เอาใครก็ไม่ได้เลย
สิ่งที่ท่านผู้ชมอยากจะดูที่สุด ดูเสร็จฉันจะดูหนังเรื่องสายโลหิตต่อ ท่านผู้ชมเคยเห็นแล้วสินะ มันเละอีก เห็นไหมมันเละ โอเค เก็บก่อน เก็บไม่ได้ โอเค ตอนนี้มันไม่เละแล้ว เราเปิดกันเลย เปิดไม่ออก โอเค จากที่เราจัดกันมานานพอสมควรก็มาหยุดอยู่ตรงนี้ก็นี่มีของมากมาย นี่เลย
มองเห็นยาก ยาก
แล้วก็มีซอสมะเขือเทศกับน้ำของฉัน
ว่าจะอะไรเกิดขึ้นแต่พูดไม่ได้เลยบอกว่าไหม
ทำไม โอเค เรียบร้อยแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์ไปละ